ทำไมคนโบราณท่านจึงห้ามไม่ให้เดินทางเมื่อจิ้งจกร้องทัก คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีคำตอบเกี่ยวกับคำโบราณต้องห้าม เรื่องของการห้ามเดินทางเมื่อจิ้งจกร้องทัก การที่คนโบราณท่านห้ามอย่าออกเดินทางเมื่อจิ้งจกร้องทัก คำโบราณนี้ได้ยินกันมานานแล้ว ซึ่งการห้ามเดินทางเมื่อจิ้งจกร้องทักนั้น คนโบราณท่านมีความเชื่อว่า หากเราจะเดินทางไปไหน หรือกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าหากได้ยินเสียงจิ้งจกร้อง แสดงว่าจิ้งจกกำลังทักเรา และนั่นหมายถึงลางร้ายกำลังมาเยือน เราควรระวังตัวให้มากยิ่งขึ้น หรือถ้าเป็นไปได้ คนโบราณท่านว่าควรงด หรือควรหยุดทันที และยิ่งถ้าเรามีโครงการจะเดินทางไปไหน ก็ให้ชะลอการเดินทางเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งเดินทางออกไป และถ้าหากใครไม่เชื่อ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ และเป็นอันตรายต่อชีวิต เพราะคนโบราณท่านมีความเชื่อกันว่า จิ้งจกเป็นสัตว์ที่บอกลางร้ายได้อย่างแม่นยำนั่นเองครับในเรื่องของการห้ามเดินทางเมื่อจิ้งจกร้องทัก จุดมุ่งหมายที่แท้จริงก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของคนโบราณ เพราะโดยปกติแล้วจิ้งจกก็จะมีอยู่เกือบทุกบ้าน และมีอยู่มากมายทั่วไป ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน หรือทำอะไรอยู่เราก็มักจะได้ยินเสียงของมันเป็นปกติ และการที่มันร้องก็เป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราทั้งสิ้น แต่ที่คนโบราณท่านสอนกันมาแบบนั้น เพื่อให้เรารู้จักระมัดระวังตัวไม่ประมาท เมื่อจะเดินทางไปไหน ก็ให้คิดรอบคอบ และคิดให้รอบคอบอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ การเดินทางและสิ่งที่คิดจะไปทำนั้น จะได้เกิดความเรียบร้อยไม่ผิดพลาดและล้มเหลว เพราะเรื่องความไม่ประมาทนั้นเป็นหลักใหญ่ในการดำรงชีวิต พระพุทธโอวาทสุดท้ายที่ทรงสั่งสอนพระสาวก ก็คือให้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทก็คือการครองชีวิต การทำ การพูด การคิดอย่างมีสติ ไม่มีความเผลอเรอ หลงลืม พลั้งพลาด และระมัดระวังที่จะไม่ทำ ไม่พูด หรือคิดในทางทุจริต นี่ก็คือจุดมุ่งหมายที่แท้จริง หรือกุศโลบายที่คนโบราณท่านห้ามไม่ให้เราเดินทางเมื่อจิ้งจกร้องทักครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ